เอาละครับท่านข่าวชาวใต้ข่าวเล็กวันนี้มาเล่กันที่เกษตรจังหวัดภูเก็ตครับจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์นะครับประชาชนให้ความสนใจรับบริการกันเป็นจำนวนมากครับ โดยที่โรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตองนะครับหน้าตำบลป่าตองอำเภอกะทูจังหวัดภูเก็ตนายดนัยสุนันทารสรองผู้ว่าการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครั้งที่2โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับหัวหน้าส่วนราชการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งประชาชนเข้าร่วมนะครับสำหรับการจัดงานครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายที่ได้รับบริการทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็วโดยเป็นการปฏิบัติงานรวมกันให้บริการแบบครบวงจรณจุดเดียวเช่นการวิเคราะห์ดินการวินิจฉัยโรคพืชการบำบัดรักษาโรคสัตว์นะครับรวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีและให้ความรู้ด้านการเกษตรที่สอดคล้องกับความต้องการของพื้นที่ครับ
โดยได้ออกหน่วยให้บริการแก้ไขปัญหาทางการเกษตรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลินิกพืช คลินิกดิน คลินิกประมง คลินิกปศุสัตว์ คลินิกชลประทาน คลินิกสหกรณ์ คลินิกบัญชี คลินิกกฎหมายสปก.คลินิกยางพารา คลินิกส่งเสริมการเกษตร คลินิกแก้ไขปัญหาหนี้สิน และคลินิกข้าวนี่มากันครบค่ะ รวมไปถึงมีการถ่ายทอดความรู้ของกลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชน
อืม
ในเรื่องของการผลิตพืชปลอดภัย การทำเกษตรสังคมเมือง การแปรรูปส้มควายค่ะ การผลิตดินปลูก การจำหน่ายสินค้า แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มองค์กรเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชน แล้วก็มีการมอบเกียรติบัตรพร้อมทางรับชมการแสดงจากโรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตองบ้านไส้น้ำเย็นค่ะ รวมไปถึงชมการแสดงจากชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตองกันนะคะ
อืม
อันนี้ตอบโจทย์ครบกันเลยในด้านของการเกษตรนั่นเองค่ะ
ครับ แปรรูปส้มควายเป็นเรือ
ส้มควายนี่เห็นว่าบางทีเขาเด็กส้มแขก
ส้มเค้กนะครับ
ถูกไหม
ถูก
ต้องถามคนแต่แรกนะเขาดูดีแล้วค่ะ